อืม โอ้ฝุ่นแน่ วันนี้เราก็จะไปผาแดงกันนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ดี เอารับจิตอาสาไหมคะยาย ไม่เอาเงินเดือนก็ได้ เดียวมาแบบ เที่ยว โอ้ยไปนอนไปเดิน ห่วง เป็นนิดหน่อยแล้วนั่นสิ ไฟไฟขาดไฟพื้นมันคือไฟ ตัวลงเลย ปูขึ้นมามีแต่ดินนี่ นี่แก้วมังกรลิงเลย
เขาเก็บเงินได้บ่
ผมลงทางมาครับ
ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้
แล้วมันมีอะไรพี่
ก็
คนเป็นนำเสียเท่าไหร่ ทีนี้คนท่องเที่ยวก็ดีนะ
สองครึ่ง
อืม อืม
ที่จอดรถ
ป่าเป็นหมวกเป็น
แต่ก็มือพี่ ไม่มีลานกางเต็นท์ด้วยเนี่ย
ข้างไหนตรงนี้บ่ เอ๊ะ เราจะตัดหน่อไม้ไผ่กันนะครับ พื้นที่ ส่วนรวม ไม่เคยมาไปดูกันเลยเด้อ มาทำอะไรกันตั้งหลายรอบเหมือนเนี่ย
ครับผมโชคดีครับโชคดีครับ ครับผมโชคดีครับ